จะกลับบ้าน ดูความหลุมความอะไร วันนี้เราต้องหลบหลุมเป็นพิเศษ ช่วงที่เข้าในตลาดเป็นช่วงที่ฝนตกอย่างมากมาย ตกมากมาย พอกลับมาบ้านปรากฏว่าไม่ตก ฝนไม่ตก แต่วันนี้จะเลาะเลียบหมู่บ้านเพราะว่า เขาทำถนนใหม่ ถนนใหม่กลางหมู่บ้านเลย ก็เลยปิดซอยเลยค่ะ มันปิดซอย ก็จะไปตามซอยนี่แหละ อ้อม อ้อมหมู่บ้านเลย อ้อมหมู่บ้าน กำลังมืด กำลังมืดแดดอ่อนแสง ยามเมื่อแลง อืม ที่บ้านนี้ฝนไม่ตก ไม่ตก ไม่ตก ไปเลย เพราะว่าค่อนข้างมืด สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้พาสัญจรตอนค่ำๆ ช่องฮักสวน channel กำลังพาเพื่อนๆสัญจรทางค่ำๆกลับบ้าน หลังวันร้อนๆจะตกแล้ว อืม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 ซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่มีเราไปได้ค่ะ ตรงนี้สว่างแล้วไม่ต้องเปิดไฟ บางทีต้องเปิดไฟนะคะ เพราะมืดมากเลย ตรงนี้ยังเป็นถนนแดง มีช่วงเดียว ช่วงเดียวของตำบลที่รอยต่อหมู่บ้านเป็นถนนแดงก็คือตรงนี้ อันนี้ถนนดำแต่ว่าหลุมเยอะ สภาพหลุม ตะวัน ขับเร็วไม่ได้นะคะ ขับเร็วบ่ได้ ไม่ หมอกลงเต็มเลย ลงเต็มเลย ตะวันแดง กลับเข้าบ้านช่วงค่ำๆ ตะวันแดงๆ ไปเร็วก็ไม่ได้หลุมมันเยอะ ช่วงนี้ฝนตกเซาะหลุม ลงบักขนาด หมอกก็ลงด้วย เหมือนเหมือนเหมือนกับหน้าหน้าหนาวเลย มีหมอกมีอะไรด้วย ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ช่วงเที่ยงน่ะฝนตก มากๆเลย วันนี้ ค่ำค่ ตะวันร้อนตะวันแดง ค่ำยามแลง ตะวันแดง ลงตึกสูง เอ้ยไฟออกแล้วไฟออกแล้ว ถึงบ้านแล้วมืดพอดี มืดพอดี นายตื่นสาย คุณนายตื่นสายไม่สายแล้วนั่นเนี่ย จะนอนแล้วหบแล้ว อันนี้ใบใบขิงสำหรับ ซุปหน่อไม้ มีทั้งดอกไม้ อืมอืมอืมแอบมีแอบมี ถึงบ้านแล้ว แต่ว่ามืดจริงๆ มืดค่ะ มืดค่ะ มืดมืดก็กลัวหลอน แจ่มแจ้งแล้ว แจ่มแล้ว แจ่มแล้ว อืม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  อืม อันนี้บ้านเราเวลาเย็นนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้หน้าบ้านก็จะปลูก ไม้ประดับ ของกิฟ เมฆ สีแดงแดง ก้อนเมฆแดงสวยๆ ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว โดยปลอดภัยหลบหลุมมาได้เกือบตาย ช่วงนี้ก็ทำถนน ทนุบำรุงถนนเนาะ แล้วทำใส่หน้าฝนก็หลุมเยอะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม ในช่องนะคะของฮักสวน channel ของเรา ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์มาเป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้ค่ำแล้ว เพื่อนๆคงกลับบ้านแล้ว นี่เราก็เพิ่งมาถึงบ้านเหมือนกัน วันนี้ก็ ยุ่งๆอยู่กับ บุญข้าวสากเนาะ บุญข้าวสากห่อข้าวสาก แล้วก็ ไปยายข้าวสากเป็นอันดับสุดท้าย แต่ว่าเราก็ยังเหลืออยู่ยังเหลืออ่า วัตถุดิบยังเหลืออยู่ก็จะเอาไปทำเป็นของหวาน เป็นของหวานพวกเผือกมันเนี่ยยังเยอะอยู่ แอบเยอะอยู่ ก็จะไปทำเป็นเผือกมัน เหลือเยอะอยู่ วัตถุดิบ กลอย มันขาวมันม่วงอ่า มันขาวมันม่วงก็ยังเหลืออยู่ อันนี้น้อยหนาปลูกเองนะคะ น้อยหนาปลูกเอง น้อยนาปลูกเอง ดก มีความดกอยู่ บรรยากาศวันนี้เข้าไปในเมืองก็ ฝนตก ฝนตกแบบรุนแรงมาก เดินทางยุ่งยากพอสมควร อันนี้ปลีไว้จะ ซุปหัวปลีเนาะ ท่านใดที่เคยกินซุปหัวปลีจะรู้ว่ามันอร่อยมาก เวลาเราซุปมันจะหวาน มีความหวานอยู่ในตัวต้มดีๆ แล้วก็ซุป ซุปเหมือนหน่อไม้อย่างนี้ เขาจะอร่อย มีความนัว ส่วนไอ้ที่เหลือเป็นมันเป็นแป้งเราก็จะเอาไปทำเป็นของหวาน นะคะ อันนี้คือเราทำไม่หมด ที่จริงไม่ได้ห่อเยอะห่ออะไรหรอก อย่างละ เอ่อ อย่างมันนี่ก็หัวสองหัวก็พอแล้ว เพราะว่าเราใช้แค่ สิบห้าชุดเนาะ ในการทำข้าวสาก ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องฮักสวน channel ในการถ่ายทอดสดสั้นๆ ในช่วงที่เดินทางมาหลบหลุม ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ดูหลุมด้วย ว่าหลุมมันทำไมเยอะขนาดนั้น นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณค่ะ